เดินไม่ได้ค่ะ เดินแล้วรองเท้ามันติด ดินฝนตก เดินต่อไม่ได้ต้องมาตรงคะนา คะนาคันนี้รอบที่แล้วปลูกฟักทองค่ะ ปลูกฟักทอง รอบนี้ก็ ดันออกไป โอ้ น้ำแช่อยู่ข้างๆ ฝนตก ล็อกที่เป็นตรงนี้มีน้ำขังอยู่ นี่ใกล้จะได้ทำรุ่นแล้วค่ะ ข้างบนโน้นมันไม่งอก ตรงโน้นมันไม่งอกก็เลย หยอดใหม่ ก็ยังเล็กๆเพิ่งจะงอก อันนี้เป็นแปลงสาธิตค่ะ รอบแล้วที่ว่าทำแปลงสาธิตเนาะ รอบแล้ว แล้วก็ ปลูกฟักทองหน้า เดือน มีนาเมษาจะอีกรุ่นหนึ่งเนาะจะต้องทำอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้ออกไปแล้วก็ต้องทำอีกรุ่นหนึ่ง แต่เผาไม่ได้ก็เลย ดันมาเป้อไว้ค่ะแล้วก็ พอนั่นก็มาหยอดฟักทองใส่ ค่ะ รุ่นที่ก่อนน้ำจะมา นี่ก็เริ่มโตแล้วค่ะเริ่มจะได้ทำรุ่นแล้ว ก็มีห่างบ้างทีบ้างก็ไม่เป็นไร ก็ เราหยอดแบบไม่ได้ชักร่องนะคะอันเนี้ยหยอดแบบไม่ได้ชักร่อง หยอดมุดไว้ โอ้น้ำขัง น้ำขังอยู่หน่อยนึงจะสูบไปไหนมีแต่ข้าวโพด ขังอยู่ น้ำขังอยู่หน่อยนึงตะเล็กทำไง จะทำยังไงเนี่ย ตรงนี้ไถไม่ได้ ตรงนี้ไถไม่ได้ก็เลยเว้นไว้ ค่ะ เว้นไว้ สูบไปไหนดีเนี่ย ตรงนั้นเราก็มีน้ำนะ ตรงริม ของตะม่ง เขาปล่อยไหม
แต่เขาได้หรือ บ่มีร่องจักคน
บ่มีร่องดิ โอ้ย
ยามมันดอกหน่อยเดียว
จะแห้งไหมเนาะนี่
ลูกสิไปยังโอ่ง ไป ไป สิไปคนเดียว
ไป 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 ไปแล้ว ไปแล้ว